จริงเหรอวะที่ฉันไม่เสียเงินแล้วฉันจะได้หน้าใหม่จริงครับ
ฝ้าเนี่ยคือตอนนี้เนี่ยหายเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ไม่ต้องคอยใช้รองพื้นปกปิดเหมือนแต่ก่อน
หน้าดีขึ้นมากมายเลยค่ะ แล้วก็เห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจนมาก
โอ้ยิ่งวันนี้เห็นคะแนนผิวยิ่ง happy ค่ะ ตอนนี้ happy กับกับชีวิตมากมันมันไม่ต้อง
ทั้งทีมงานแล้วก็ทางผู้บริหารเองเนี่ยก็จะมีของรางวัลเล็กๆน้อยๆให้กับคนที่เราคัดเลือกมาแล้วสามท่านที่มีการเปลี่ยนแปลงมากที่สุด ก็ตอนนี้มาถึงครึ่งทางแล้วขอให้ทุกคนตั้งใจเนาะทาครีมนะครับเดี๋ยวเราเจอกันเดือนหน้าเนี่ยทุกคนก็จะสวยขึ้นนะครับ